สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเพิ่มถูกใจหรือว่าเพิ่มไลค์ Instagram นั่นเองนะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะเพื่อนๆก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนๆที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel นะผมจะเป็น คิว อาร์ code เพื่อนๆสแกนอยู่ด้านล่างเลยนะผมสแกนเข้ามาก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี่นะครับตรงกลางจอนะผมเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้หลากหลายแพลตฟอร์มเพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เพื่อนๆเลือกในส่วนของ Instagram นะผมคลิกเข้ามานะผมเลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปแล้ว ก็มีหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มถูกใจเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ต่างๆนะครับ เพื่อนๆเลือกในส่วนของเพิ่มถูกใจตรงนี้นะผมบริการนะเลือกบริการเพื่อนสนใจกันได้เลย ลิงก์นะผมไป copy ลิงก์โพสต์หรือว่าลิงก์วิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มถูกใจได้เลยนะครับลอกมาได้เลยนะแล้วก็วางนะผม จำนวนนะใส่จำนวนที่เพื่อนต้องการกันได้เลยนะ กดสั่งซื้อได้เลยครับ จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้แล้วผมตอนนี้ยอดถูกใจยอดไลค์ของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะครับครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยอดถูกใจยอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม แล้วก็รอไม่นานมากนะผมไม่ถึงห้านาทีเลยนะ